สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดี สวัสดีอะไรอะ เปิดเทอม สวัสดีเปิดเทอม ปี เทอมดิ เทอมดิ เทอมที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับนักเรียนมสอง โอเคครับ คือเราเริ่มสอนกันเลยนะนักเรียนก็คือว่าในการออนไลน์เนี่ย ก็เรียนกันนั่นแหละ แต่ว่าจะกระชับ จะกระชับในเรื่องของเนื้อหา เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเรียนไม่นานครับ เรียน เรียน เรียนกระชับกระชับ งั้นเริ่มกันเลยนะนักเรียน เรื่อง เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คืออันนี้ลูก ระบบ หมุนเวียนเลือดฮะ อ้าว เวียนตัวไหนวะ ระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ เอ่อ ถ้าเราพูดถึงระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยแน่นอนครับ เราเป็นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเลือดออก เลือดออกมากเลือดออกน้อยนะครับผม เลือดเนี่ย มัน มันวิ่งทั่วร่างกายได้ยังไงครับ เลือดเนี่ยมันวิ่งทั่วร่างกายได้ยังไง ใครตอบได้บ้าง แน่นอนมันก็คือหัวใจใช่ไหมครับ เลือดเนี่ยมันหมุนเวียนทั่วร่างกายได้ก็เพราะหัวใจเนี่ยคอยที่จะสูบฉีด นี่แหละครับ เราเรียกว่าระบบหมุนเวียนเลือด ดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึงระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยนะครับ เขาจะไปสนใจอยู่ที่หัวใจ หัวใจ เลือด แล้วก็หลอดเลือดนะครับ สามอันเนี้ย หัวใจเลือดหลอดเลือดเนี่ย เป็นระบบหมุนเวียนเลือด โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราจะเรียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนแค่หัวใจก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนแค่หัวใจก่อน เลือดยังไม่เรียนเยอะนะครับผม สำหรับหัวใจเนี่ย เป็นแบบนี้ไหม มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เนาะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ครูขอมาพูดคร่าวๆในแต่ละตัวก่อนว่า หัวใจคร่าวๆอย่างไร เลือดคร่าวๆอย่างไร หลอดเลือดคร่าวๆอย่างไร สำหรับเลือดนะครับทุกคน สำหรับเลือด สำหรับเลือดเนี่ย เขามีหน้าที่อะไรเอ่ย เลือดเขาจะมีหน้าที่คือลำเลียงลูก ลำเลียง ลำเลียงสารอาหาร เขามีหน้าที่ลำเลียงฮะ เขามีหน้าที่ลำเลียง ลำเลียงอะไร ลำเลียงสารอาหาร ลำเลียงแก๊ส ลำเลียงของเสีย ลำเลียงสารอาหาร ใช่ไหม ลำเลียงแก๊ส แก๊สนี่ก็ถ้าเกิดเราคุ้นชินกันอยู่แล้ว ก็จะมีแก๊สอยู่สองตัวใช่ไหมลูก ก็จะมีแก๊สอะไรนะ อ่า ออกซิเจน แล้วก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราคุ้นๆกันสำหรับมสองนะฮะ แก๊ส โอเค แล้วก็จะลำเลียงพวกของเสียด้วยครับ ลำเลียงของเสีย โอเค งั้นครูขอมาอธิบายเพิ่มสำหรับแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นิดนึงเนาะ สำหรับแก๊สออกซิเจนครับ ถ้ามีแก๊สออกซิเจนในเลือดเยอะๆเนี่ยเลือดจะเป็นสีแดง เราเรียกว่าเลือดแดง เลือดใครสดๆ โอ้โห สีสวยแดงสวยเลยเนี่ย แสดงว่ามีออกซิเจนเนี่ยเยอะนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าในเลือดเราเนี่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์มาก คาร์บอนไดออกไซด์มาก เลือดเราเนี่ยจะไม่ค่อยจะแดงสดเท่าไหร่ มันจะเป็นเลือดออกคล้ำๆนะครับ เราเรียกว่าเลือดดำหรือเลือดเสียนั่นเอง เลือดเสียก็คือมีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเยอะนะครับผม โอเค นี่คือเลือดแล้ว ต่อไป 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 เราไปดูหัวใจบ้างว่าหัวใจเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างครับ หัวใจมีหน้าที่อะไรลูก หัวใจจะมีหน้าที่ก็คือสูบฉีดเลือดครับผม สูบฉีด สูบฉีด มีหน้าที่สูบฉีด สูบฉีดเลือด ไปทั่วร่างกายเลย ไปทั่วร่างกายเลยนะครับ สูบฉีดเป็นจังหวะจังหวะครับ เวลานักเรียนจับหัวใจเนี่ยจะเป็นจังหวะตึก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 อ่ะมันจะเป็นก็จังหวะแบบนี้ มันก็จะเป็นจังหวะ ไอ้จังหวะที่เราจับหัวใจแล้วมีตึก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 โต๊ะโต๊ะตึกตึกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นการจังหวะบีบคลาย บีบคลาย บีบคลายของหัวใจ และพอหัวใจมีการบีบคลาย บีบคลาย บีบคลายเนี่ยนะ พอหัวใจเนี่ยลูกสูบฉีด มันมีการบีบ มันมีการคลายตัวของหัวใจ แล้วมันทำให้เกิดอะไรล่ะ มันทำให้เกิดความดัน เนี่ยครับ มันทำให้เกิดความดัน ที่เราไปโรงพยาบาลนะลูก แล้วเราก็ไปวัดความดันนะ นั่นแหละครับ เขาวัดว่าหัวใจเราเต้นอย่างไร ตึกๆอย่างไร ความดันสูงไหม ความดันต่ำไหม ก็เป็นผลมาจากหัวใจเต้นทั้งนั้นเลย นี่คือหัวใจนะครับผม ต่อไปถ้าพูดคร่าวๆถึงหลอดเลือด ถ้าพูดคร่าวๆถึงหลอดเลือด ถ้าพูดคร่าวๆถึงหลอดเลือดเนี่ย หลอดเลือดเนี่ย เอ่อ เขาก็จะมีหน้าที่เขาเรียกว่า สูบ เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ หลอดเลือดก็เปรียบเสมือนเป็น เป็นท่อนะครับ เป็นท่อ เป็นท่อลำเลียงว่าอย่างนั้นเถอะ เป็นท่อลำเลียงของเลือดนั่นเอง ก็จะมีอยู่หลายแบบเช่น เอ่อ นักเรียนเวลาเราโดนมีดบาดที่นิ้วมืออย่างเงี้ย มันก็เป็นเส้นเลือดฝอยใช่ไหมครับ หลอดเลือดฝอย แต่ถ้าเป็นหลอดเลือดที่ติดอยู่กับหัวใจเนี่ยจะเป็นหลอดเลือดที่ใหญ่มากนะครับ หลอดเลือดจะมีหลายขนาดครับ หลอดเลือดที่อยู่ปลายปลายประสาทปลายนิ้วปลายอะไรเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดฝอยนะครับ เขถิบเข้าไปในร่างกายเนี่ย ถ้าสมมติติดอยู่กับหัวใจเลยนะ หลอดเลือดที่ติดอยู่กับหัวใจเลยเนี่ยเป็นหลอดเลือดใหญ่ จะเป็นหลอดเลือดใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลอดเลือดมีหลายชนิด เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับผม ก็อย่างที่ครูได้บอกว่า ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยจะพูดถึงหัวใจเลือดแล้วก็หลอดเลือด เลือดมีหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร แก๊สของเสีย เท่านี้ หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย แค่นี้ หลอดเลือดก็เป็นท่อลำเลียงของเลือด โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันว่าในหัวใจเนี่ยมีอะไรบ้าง ในเลือดมีอะไรบ้างวะ แล้วก็ในหลอดเลือดมีอะไรบ้างวะ เราจะไปลงรายละเอียดกัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปต่อไปเนาะ มันจะได้เป็นคลิปไม่ยาว โอเคไหมครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ